ช่วงเปิดห้อง SME สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ช่วงเปิดห้อง SME นะครับสนับสนุนโดยสสวสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับผู้ประกอบการท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของท่านปรึกษาสสวได้ทันทีนะครับเป็นเสมือนพี่เลี้ยงของชาว SME ของเรานะฮะวันนี้ครับช่วงนี้จะเป็นการพูดคุยกับผู้ประกอบการรายหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสดีไม่เหมือนใครนะฮะเช่าพื้นที่ของอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของสวทชนะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์มากมาย ชื่อว่าบริษัท CDIP ประเทศไทย มาพูดคุยกันทั้งสามเลยนะครับ คุณพิษณุ คุณสิทธิชัยแดงประเสริฐนะครับ แล้วก็คุณพิชชาการ สวัสดีครับน้องๆทั้งสาม
สวัสดีค่ะ
นะฮะ CDIP นี้ทำธุรกิจด้านไหนครับ น้องพิษณุ
ครับ CDP เป็นบริษัทวิจัยอะครับวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
อ๋อ อืม
คือเรามี demand ในตลาดอยู่ตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพต้องการตัวใหม่ๆ แล้วผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ต้องการ
อืม
innovation ใหม่ๆ
อ่านวัตกรรมใหม่ๆ
นะครับ เราก็ได้รับโจทย์งานวิจัยออกมา พอได้รับโจทย์วิจัยเนี่ยงานวิจัยบางอย่างมันเป็นงานวิจัยที่สเกลใหญ่แล้วก็เชิงลึก
อืม
ทางเราเนี่ยไปอยู่ใน CDIP CDIP เป็นแหล่งรวมนักวิจัย แหล่งรวมผลงานวิจัยต่างๆครับ
อืม อืม
แล้วเราก็จับมา match กับงานวิจัยที่มีอยู่ในตลาด
อืม
เราก็จะดูว่าเรามี demand ของตลาด กับมีงานวิจัยที่อาจารย์ทำเรามา match เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพออาจารย์ทำงานวิจัยออกไป
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กปโทปเอกก็ไม่สามารถทำออกมาสู่ตลาดได้
ครับ เข้าใจ
เราเห็นช่องว่างตรงนี้แล้วเห็น demand ของตลาดเราเลยจับมาชนกันนะครับ
อืม อืม CDIP ย่อมาจากอะไรครับ
เอ่อ conceptual product to intellectual property
อืม
หมายความว่าเราเอา concept product จากจากผู้ประกอบการจากลูกค้าเราเนี่ยครับ
อ่าของจริงเลยอ่า
มาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์จริง ๆ
อืม
แล้วก็ไปดำเนินการจดอย.ทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด
อืม
ครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเอ่อเราไปจดสิทธิบัตร
เข้าใจละอ่าอ้าวคราวนี้มาถามน้องสิทธิชัยบ้างนะฮะคู่แฝดกับคุณพิษณุ
ครับผม ครับ
รู้จักกับสวทชได้ยังไงครับ
ผมได้มีโอกาสได้เรียนปริญญาเอก
อ๋อ
เอ่อสาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมของจุฬา
อืม อืม
ก็เลยได้มีโอกาสไปดูงานวันนั้นออกทริป
อืม
พาไปดูงานที่สวทช
อืม
พอเราดูปุ๊บ เราเป็นรายเล็ก ๆ ที่อยากจะเริ่มอ่ะ เราไม่มีเงินลงทุนทางด้านธุรกิจที่มากมาย
อืม
เครื่องวิเคราะห์เครื่องหลายๆหลายๆบาท
อืม อืม อืม
พอเราไปดูที่อุทยานวิทยาศาสตร์ เอ้ยเครื่องนี้เราก็อยากได้ เครื่องนี้ก็อยากได้
อืม
ด็อกเตอร์คนนี้ก็เก่งนักวิทยาศาสตร์นี่ก็เก่ง แล้วผมก็ขอคุยเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมครับ
อ่า
มันมีที่เช่าอยู่ เราอยากขอเช่า
อืม
ผมอยากสร้างธุรกิจใหม่ก็
อืม
ขอเข้าไปคุยพอคุยเสร็จปุ๊บก็กลับมาคุยกับรุ่นน้อง
อืม
เฮ้ยเราเราเรารู้ตรงนี้นี่
อืม อืม
เราอยากจะทำเราไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเครื่องมือ
อืม อืม
ไม่มีนักวิจัยเราก็มาอยู่ที่นี่ดีกว่า
อื
ก็เลยเป็น process ต่อไปก็เลยว่าเราก็
ม สมัคร
ด้วยกันแล้วก็สมัครแล้วก็ไปคุยขอเช่า
ขอเช่า
แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราจะไปทำอะไรเพื่ออะไร
อ๋อ
ทำไมถึงควรจะอยู่ที่นี่ได้
อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยไม่ได้ใช่เฉพาะสถานที่ได้สิทธิ์ในการใช้เครื่องมือใช้ในอะไรนะบุคลากรด้วยทุกอย่างเลยนะฮะช่วยเรามากเลย
ครับ ครับ
ถามน้องพิชาการประโยชน์จากการได้เช่าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยของสวทชเป็นไงครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือราคาหลายสิบล้านหลายร้อยล้านบาทนะคะ
โอ้โห ถูกต้อง
อีกส่วนหนึ่งที่ถือได้ว่า นักลงทุนหลายๆคนคงจะชอบก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าร่วมโครงการของ บี โอ ไอ นะคะ เพราะว่าเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนั้นพอดี
อ๋อ เขาก็จะมันเป็นแค่เอื้อเรื่องภาษี
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้
ค่ะ ช่วยให้บริษัทประหยัดได้อีกหลายบาทนะคะ
เข้าใจแล้วอ๋อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมของ
อืม
อุทยานวิทยาศาสตร์ที่เอื้อต่อการทำงานวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า ครับแล้วปัจจุบันทาง CDIP มีอะไรจะร่วมกับทางสวทชเพิ่มเติมไหมครับน้องพิชาการ
ค่ะ ก็เดิมเนี่ยเราเคยร่วมโครงการที่ชื่อว่า ไอ แท็บ นะคะ เป็นการสนับสนุนกลุ่มผู้ลงทุนนะคะในการพัฒนาแล้วก็วิจัยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆหรือการแก้ไขของเดิมให้ดีขึ้น
อืม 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 ครับ
โดยทางสวทช หรือ ไอ แท็บ เนี่ยจะช่วยสนับสนุนเงินให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับในเรื่องการลงทุนส่วนนี้นะคะ
อืม ครับ
ส่วนโครงการถัดไปที่เราคิดว่าเราจะร่วมกับสวทช ก็คือในเรื่องของ อาร์ ดี ซี อาร์ ดี ซี เนี่ยเราจะสมัครเข้าร่วมตรงนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าของเรา
อืม
เนื่องจากว่าเราอยู่ในสวทช เนี่ยเราทำงานวิจัย
อืม
ถูกไหมคะ เราสามารถเอางานวิจัยตรงนี้เนี่ยไปเหมือนกับขอ certificate
อ๋อ
จาก อาร์ ดี ซี ได้ แล้วก็นำส่วนนี้เอาไปยื่นกับสรรพากร
อืม อื
ใช้เป็นการหักภาษีได้สองต่อ
ม ครับสุดท้ายเลยอยากจะให้น้องสิทธิชัยนะครับได้ฝากข้อคิดไปยังผู้ประกอบการรายอื่นๆนะครับที่อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้เหมือนกับที่เราได้อยู่ตอนนี้ครับ
ครับ อยากจะเน้นย้ำนักวิทยาศาสตร์จบใหม่
อืม
อาจารย์หรือนักวิจัยที่มีผลงานดีๆเนี่ย
อืมไฟแรง
อยากให้
อ่า
อยากให้เข้ามาอยู่ อยากให้ทำผลงานที่พวกคุณมีอยู่ในมือ ให้มันออกมาเป็นผลงาน
เป็นผลิตภัณฑ์
ให้ขายได้จริงๆ
อ่า
เนี่ยครับ ก็อยากให้เข้ามาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกัน
นี่ ครับนะมีอะไรจะฝากไปยังแฟนๆรายการไหมเกี่ยวกับ
ครับ
CDIP บริษัทที่น้องบริหารอยู่เนี่ย
ก็สำหรับบริษัท CDIP นะคะ เป็นบริษัทที่ถือได้ว่าเป็น one stop service ของผลิตภัณฑ์ Healthcare
อืม
นะคะ ดังนั้นถ้ามีผู้ใดสนใจนะคะ ที่จะทำผลิตภัณฑ์ Healthcare มีไอเดียนะคะ ก็สามารถเข้ามาแชร์กับเราได้
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทั้งสามจาก CDIP นะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ